อ่านหนังสือพระไตรปิฎกใน 45 เล่ม เล่มที่ 1 พระวินัยปิฎกมหาวิภังค์ 1 ลำดับที่ 65 คลิป EP 65 9 ทุติยทุถโทสะสิกขาบท นิทานวัตถุ ทรงประชุมสงฆ์บัญญัติสิกขาบท ลำดับนั้นพระผู้มีพระภาครับสั่งให้ประชุมสงฆ์เพราะเรื่องนี้เป็นต้นเหตุ ทรงสอบถามพระเมติยะและพระกุมมชกะว่า ภิกษุทั้งหลายทราบว่าพวกเธออ้างเอาบางส่วนแห่งอธิกรณ์เรื่องอื่นเป็นเลสใส่ความ ทัพพระมันทบุตร ด้วยอาบัติปาราชิกจริงเหรอ พวกเธอ ทูลรับว่าจริงพระพุทธเจ้าข้า พระผู้มีพระภาคทรงตำหนิว่าโมฆะบุรุษทั้งหลายไฉนพวกเธอจึงอ้างเอาบางส่วนแห่ง อธิกรณ์เรื่องอื่นเป็นเลสใส่ความพระทัพพมัลลบุตรด้วยอาบัติปาราชิกเล่า โมฆะบุรุษทั้งหลาย การกระทำอย่างนี้ มิได้ทำคนที่ ยังไม่เลื่อมใสให้เลื่อมใส แล้วรับสั่งให้ภิกษุทั้งหลายยกสิกขาบท นี้ขึ้นแสดงดังนี้ หมายเหตุ เลสคืออ้างอิง เรื่องเล็กๆน้อยๆ เลสนัย คือ กิริยาอาการที่จะยกขึ้นเป็นข้ออ้างใส่ความได้ พระบัญญัติ 392 ภิกษุใด ก็ภิกษุใดขัดเคืองมีโทสะ ไม่แช่มชื่น อ้างเอาบางส่วนแห่งอธิกรณ์เรื่องอื่นเป็นเลสใส่ความภิกษุด้วย อาบัติปาราชิกโดยมุ่งหมายเอาว่าทำอย่างไรจึงจะให้ภิกษุนั้นพ้นจากพรหมจรรย์นี้ได้ ครั้นสมัยต่อจากนั้น ผู้ใดผู้หนึ่งโจทก็ตามไม่โจทก็ตามอธิกรณ์นั้นเป็นอธิกรณ์เรื่องอื่นอ้างเอาบางส่วนเป็นเลส และภิกษุ ยอมรับผิด และภิกษุยอมรับผิด เป็นต้องเป็นสังฆาทิเสส เรื่อง พระเมติยะและพระกุมมชกะจบ สิกขาบทวิภังค์ 393 คำว่า ก็ใด คือผู้ใด ผู้เช่นใด ที่นี้พระผู้มีพระภาคตรัส ว่าก็ใด คำว่าภิกษุ มีคำอธิบายว่าที่ชื่อว่าภิกษุ เป็นผู้ขอ ที่นี้ ที่พระผู้มีพระภาค ทรงประสงค์เอาว่าภิกษุในความหมายนี้ คำว่าภิกษุหมายถึงภิกษุอื่น คำว่าขัดเคืองมีโทสะคือโกรธไม่พอใจ ไม่ชอบใจ แค้นใจ เจ็บใจ คำว่า ไม่แช่มชื่นคือไม่แช่มชื่นเพราะความโกรธนั้นเพราะมีโทสะนั้น เพราะไม่พอใจ นั้นและเพราะไม่ชอบใจนั้น คำว่าแห่งอธิกรณ์ เรื่องอื่นคือ เป็นอาบัติส่วนอื่น หรือเป็นอธิกรณ์ส่วนอื่น อธิกรณ์ที่ชื่อว่าเป็นเรื่องอื่นจากอธิกรณ์ อธิกรณ์ชื่อว่าเป็นเรื่องอื่นจากอธิกรณ์อย่างไร 1. วิวาทาธิกรณ์เป็นเรื่องอื่นจากอนุวาทาธิกรณ์ อาปัตตาธิกรณ์และกิจจาธิกรณ์ วงเล็บ หมายเหตุเรื่องที่สงฆ์จะต้อง จัด ต้องทำให้เรียบร้อย คดีความปัญหาหรือกิจธุระของสงฆ์ 2. อนุวาทาธิกรณ์เป็นเรื่องอื่นจาก อาปัตตาธิกรณ์ กิจจาธิกรณ์และ ทิวาทาธิกรณ์ 3. อาปัตตาธิกรณ์เป็นเรื่องอื่นจาก กิจจาธิกรณ์ วิวาทาธิกรณ์และ อนุวาทาธิกรณ์ 4. กิจจาธิกรณ์เป็นเรื่องอื่นจากวาทาธิกรณ์ อนุวาทาธิกรณ์และ อาปัตตาธิกรณ์ อธิกรณ์ชื่อว่าเป็นเรื่องอื่นจากอธิกรณ์อย่างนี้ อธิกรณ์ชื่อว่าเป็นเรื่องเดียวกัน กับอธิกรณ์ อธิกรณ์ชื่อว่าเป็นเรื่องเดียวกันกับอธิกรณ์อย่างไร 1. วาทาธิกรณ์เป็นเรื่องเดียวกับวาทาธิกรณ์ 2. อนุวาทาธิกรณ์เป็นเรื่องเดียวกันกับ อนุวาทาธิกรณ์ 3. อาปัตตาธิกรณ์เป็นเรื่องเดียวกันกับ อาปัตตาธิกรณ์ ก็มี เป็นเรื่อง อื่นจากอาปัตตาธิกรณ์ก็มี อาปัตตาธิกรณ์ชื่อว่าเป็นเรื่องอื่นจากอาปัตตาธิกรณ์ อาปัตตาธิกรณ์ชื่อว่าเป็นเรื่องอื่นจากอาปัตตาธิกรณ์อย่างไร 1. เมถุนธรรมปาราชิก 1. เมถุนธรรมปาราชิก กาบัติ ปาราชิกกาบัติ เป็นเรื่องอื่นจากอทินนาทาปาราชิกกาบัติ มนุสส วิ ข หะปา ราชิกกาบัติและ อนุ และอุตริมนุษยธรรม ปาราชิกกาบัติ 2. อทินนาทานปาราชิกกาบัติเป็นเรื่องอื่นจาก มนุสสวิ ข หะปาราชิกกาบัติ อุตริมนุสธรรมปาราชิกกาบัติและเมถุนธรรมปาราชิกกาบัติ 3. มนุสสวิขะปาราชิกกาบัติเป็นเรื่องอื่นจากอุตริมนุสธรรมปาราชิกกาบัติ เมถุนธรรมปาราชิกบัตและอทินนาทาปาราชิกบัต 4. อุตริมนุสธรรมปาราชิกบัตเป็นเรื่องอื่นจาก เมถุนธรรมปาราชิกบัต อทินนาทานปาราชิกบัตและ อนุสวิข ปาราชิกบัต อาปัตตาธิกรณ์ชื่อว่าเป็นเรื่องอื่นจากอาบัตตาธิกรณ์อย่างนี้ อาปัตตาธิกรณ์ชื่อว่าเป็นเรื่องเดียวกันกับอาปัตตาธิกรณ์อาปัตตาธิกรณ์ชื่อว่าเป็นเรื่องเดียวกันกับอาปัตตาธิกรณ์อย่างไร 1. เมถุนธรรมปาราชิกบัตเป็นเรื่องเดียวกับเมถุนธรรมปาราชิกบัต 2. อทินนาทาปาราชิกบัตเป็นเรื่องเดียวกับ อทินนาทาปาราชิกบัต 3. มนุส วิคหะ ปาราชิกบัตเป็นเรื่องเดียวกันกับมนุส วิค หะปาราชิกบัต 4. อุตริมนุสธรรม ปาราชิกบัตเป็นเรื่องเดียวกับ อุตริมนุสธรรม ปาราชิกบัต อาปัตตาธิกรณ์ชื่อว่าเป็นเรื่องเดียวกันกับอาปัตตาธิกรณ์อย่างนี้ กินจาธิกรณ์เป็นเรื่องเดียวกันกับ จินตาธิกรณ์ อธิกรณ์ชื่อว่าเป็นเรื่องเดียวกันกับ อธิกรณ์อย่างนี้ เลส10 อย่าง 394 ชื่อว่าเลส ใน ความหมายว่าอ้าง เอา บางส่วนเป็นเลสอธิบายว่าเลสมี10 อย่าง ได้แก่ เลสมี10 อย่างได้แก่เลสคือชาติกำเนิดหนึ่งเลสคือชื่อ หนึ่ง เลสคือตระกูลหนึ่งเลสคือรูปลักษณ์หนึ่งเลสคืออาบัติหนึ่งเลสคือบาตรหนึ่งเลสคือจีวรหนึ่งเลสคือพระอุปัชฌาย์หนึ่งเลสคือพระอาจารย์หนึ่งเลสคือเสนาสนะหนึ่ง อธิบายเลส10อย่าง 395 ที่ชื่อว่าเลส คือชาติกำเนิดอธิบายว่าภิกษุผู้โจทย์ได้เห็นภิกษุผู้เป็นวรรณกษัตริย์ ต้องอาบัติปาราชิก ครั้นเห็นภิกษุ อีกรูปหนึ่งผู้เป็นวรรณกษัตริย์จึงโจทย์ว่าข้าพเจ้าเห็นภิกษุวรรณกษัตริย์ ต้องอาบัติปาราชิกแล้ว ท่านไม่เป็นสมณะไม่เป็นเชื้อสายสากยบุตร ท่านร่วมอุโบสถปรวนาหรือสังฆกรรมไม่ได้ ต้อง อาบัติสังฆาทิเศษทุกๆคำพูด ภิกษุผู้โจทย์ ได้เห็นภิกษุผู้เป็นวรรณพราหมณ์ เห็นภิกษุผู้เป็นวรรณพราหมณ์ ผู้เป็นวรรณแพทย์ เห็นภิกษุผู้เป็นวรรณคูถ ต้องอาบัติปาราชิก ครั้นเห็นภิกษุอีกรูปหนึ่งผู้เป็นวรรณครูด ผู้เป็นวรรณสูตร ผู้โจทย์ได้เห็นภิกษุผู้เป็นวรรณพราหมณ์เห็นภิกษุผู้เป็นวรรณแพทย์ ผู้เห็นภิกษุเป็นวรรณสูตรต้องอาบัติปาราชิก ครั้นเห็นภิกษุอีกรูปหนึ่ง ผู้เป็นวรรณสูตร จึงโจทย์ว่า ข้าพเจ้าเห็นภิกษุผู้เป็นวรรณสูตรต้องอาบัติปาราชิก ท่านไม่เป็นสมณะ ไม่เป็นเชื้อสายสากยบุตร ต้องอาบัติ สังฆาทิเศษทุกๆคำพูด 396 ชื่อว่าเลส คือชื่ออธิบายว่า ภิกษุผู้โจทย์ได้เห็น พระพุทธขิต ได้เห็นพระธรรมลักขิตได้เห็นพระสังฆลักขิตต้องอาบัติปาราชิก ครั้นเห็นภิกษุอีกรูปหนึ่งผู้ชื่อว่า สังฆลักขิต จึงโจทย์ว่าข้าพเจ้าเห็นพระสังฆลักขิตต้องอาบัติปาราชิกแล้วท่านไม่เป็นสมณะไม่เป็นเชื้อสายสากยบุตร ต้องอาบัติ สังฆาทิเศษทุกๆคำพูด 397 ชื่อว่า เลสคือตระกูล อธิบายว่า ภิกษุผู้โจทได้เห็นภิกษุในตระกูลโคตมะ ได้เห็นภิกษุในตระกูลโมคคัลลานะ ได้เห็นภิกษุในตระกูล กัจจายนะ ได้เห็นภิกษุในตระกูล วาสิทะ ต้องอาบัติปาราชิก ครั้นเห็นภิกษุอีกรูปหนึ่งในตระกูลวาสิทะ จึงโจทว่า ข้าพเจ้าเห็นภิกษุในตระกูล วาสิทะ ต้องอาบัติปาราชิกแล้ว ท่านไม่เป็นสมณะ ไม่เป็นเชื้อสายสากยบุตร ต้องอาบัติสังฆาทิเศษทุกๆคำพูด 398 ที่ชื่อว่าเลศคือรูปลักษณะ อธิบายว่าภิกษุผู้โจทได้เห็นภิกษุสูง ได้เห็นภิกษุต่ำ ได้เห็นภิกษุผิวดำ ได้เห็นภิกษุผิวขาว ต้องปาราชิก ครั้น เห็นภิกษุ อีกรูปหนึ่งผู้มีผิวขาวจึงโจทว่า ข้าพเจ้าเห็นภิกษุผิวขาวต้องอาบัติปาราชิกแล้ว ท่านไม่เป็นสมณะ ไม่เป็นเชื้อสายสากยบุตร ต้องอาบัติสังฆาทิเศษทุกๆคำพูด 399 ชื่อว่าเลศคืออาบัติ อธิบายว่าภิกษุผู้โจทเห็นภิกษุต้องอาบัติเบา ถ้าโจทภิกษุนั้นด้วยอาบัติปาราชิกว่า ข้าพเจ้าเห็นท่านต้องอาบัติปาราชิกแล้ว ท่านไม่เป็นสมณะ ไม่เป็นเชื้อสายสากยบุตร ต้องอาบัติสังฆาทิเศษทุกๆคำพูด 500 ชื่อว่าเลศคือบาท อธิบายว่า ภิกษุผู้โจท ก็ได้เห็นภิกษุใช้บาตร โลหะ ได้เห็นภิกษุใช้บาตรดินเหนียว ได้เห็นภิกษุ ใช้บาตรเคลือบ ได้เห็นภิกษุใช้บาตรดินธรรมดา ต้องอาบัติปาราชิก ครั้นเห็นภิกษุอีกรูปหนึ่งใช้บาตรดินธรรมดา จึงโจทว่า ข้าพเจ้าเห็นภิกษุใช้บาตรดินธรรมดา ต้องอาบัติปาราชิกแล้ว ท่านไม่เป็นสมณะ ไม่เป็นเชื้อสายสากยบุตร ต้องอาบัติสังฆาทิเศษทุกๆคำพูด 401 ที่ชื่อว่า เลศคือจีวร อธิบายว่าภิกษุผู้โจท ได้เห็นภิกษุใช้ผ้าบังสกุล เห็นภิกษุใช้ผ้าคหบดี ต้องอาบัติปาราชิก ครั้นได้เห็นภิกษุรูปอื่น รูปหนึ่ง ผู้ใช้ผ้าคหบดีจึงโจทว่า ข้าพเจ้าได้เห็นภิกษุผู้ใช้ผ้าของคหบดีต้องอาบัติปาราชิกแล้ว ท่านไม่เป็นสมณะ ท่านไม่เป็นเชื้อสายศากยบุตร ต้องอาบัติสังฆาทิเศษทุกๆคำพูด 402 ชื่อว่า เลศ คือพระอุปัชฌาย์ อธิบายว่า ภิกษุผู้โจทได้เห็นภิกษุผู้เป็น สัทธิวิหาริก สัทธิวิหาริกของพระอุปัชฌาย์ชื่อนี้ต้องอาบัติปาราชิก ครั้นเห็นภิกษุอีกรูปหนึ่งผู้เป็น สัทธิวิหาริกของพระอุปัชฌาย์ชื่อนี้จึงโจทว่า ข้าพเจ้าเห็นภิกษุ ผู้เป็น สัทธิวิหาริกของพระอุปัชฌาย์ชื่อนี้ต้องอาบัติปาราชิกแล้ว ท่านไม่เป็นสมณะไม่เป็นเชื้อสายศากยบุตร ต้องอาบัติสังฆาทิเศษทุกๆคำพูด 403 ชื่อว่าเลศคืออาจารย์ อธิบายว่า ภิกษุผู้โจทได้เห็นภิกษุเป็น อันเตวาสิกของพระอาจารย์ชื่อนี้ต้องอาบัติปาราชิก ครั้นเห็นภิกษุอีกรูปหนึ่งผู้เป็น อันเตวาสิก ของพระอาจารย์ชื่อนี้จึงโจทว่า ข้าพเจ้าเห็นภิกษุผู้เป็นเตวาสิกของพระอาจารย์ชื่อนี้ต้องอาบัติปาราชิกแล้ว ท่านไม่เป็นสมณะไม่เป็นเชื้อสายศากยบุตร ต้องอาบัติสังฆาทิเศษทุกๆคำพูด 404 ชื่อว่า เลศคือเสนาสนะ อธิบายว่าภิกษุโจท ได้เห็นภิกษุอยู่ในเสนาสนะชื่อนี้ต้องอาบัติปาราชิก ครั้นเห็นภิกษุอีกรูปหนึ่งอยู่ในเสนาสนะชื่อนี้จึงโจทว่า ข้าพเจ้าเห็นภิกษุผู้อยู่ในอาสนะชื่อนี้ต้องอาบัติปาราชิก ท่านไม่เป็นสมณะ ไม่เป็นเชื้อสายศากยบุตร ท่านร่วม อุโบสถปราวนาหรือสังฆกรรมไม่ได้ ต้องอาบัติสังฆาทิเศษทุกๆคำพูด สิกขาบทวิภังค์ 405 คำว่าด้วยอาบัติปาราชิก คืออาบัติปาราชิกสี่ข้อใดข้อหนึ่ง คำว่าใส่ความได้แก่โจทเอง หรือสั่งให้ผู้อื่นโจท คำว่า ทำอย่างไรจึงจะให้ภิกษุนั้นพ้นจากพรหมจรรย์นี้ได้ ความว่าให้พ้นจากความเป็นภิกษุ จากความเป็นพระภิกษุ ให้พ้นจาก ธรรมสมณะ ให้พ้นจากสมณธรรม ให้พ้นจากศีลขันธ์ ให้พ้นจากคุณคือตบะ คำว่าครั้นสมัยต่อจากนั้น หมายความว่าล่วงขณะระยะ ครู่ ที่ภิกษุถูกใส่ความไปแล้ว คำว่า อันผู้ใดผู้หนึ่งโจทก็ตาม คือ หมายความว่า จะมีผู้เชื่อถือตามเรื่องที่ทำให้ภิกษุนั้นถูกใส่ความก็ตาม คำว่าไม่โจทก็ตาม คือหมายความว่า ไม่มีใครๆกล่าวถึงภิกษุนั้น ชื่อว่าอธิกรณ์ได้แก่อธิกรณ์สี่อย่างคือ วาทาธิกรณ์ อนุวาทาธิกรณ์ อปัตตาธิกรณ์ และ กิจจาธิกรณ์ คำว่าอ้างเอาบางส่วนเป็นเลส ถือ คือ ถือเอาเลส10อย่างนั้นอย่างใดอย่างหนึ่ง คำว่าและภิกษุยอมรับผิด หมายความว่าภิกษุนั้นยอมรับว่าข้าพระพุทธเจ้า พูดคำไร้ประโยชน์ พูดเท็จ พูดไม่จริง ไม่รู้จึงพูด คำว่าสังฆาทิเศษ แปลความหมายว่าสำหรับอาบัตินั้น สงฆ์เท่านั้นให้ปริวาส เพราะเหตุนั้น พระผู้มีพระภาค จึงตรัสเรียกว่า เป็นสังฆาทิเศษ จบอ่านหนังสือพระไตรปิฎกใน 45 เล่ม เล่มที่ 1 พระวินัยปิฎก มหาวิภังค์ 1 ลำดับที่ 65 คลิป EP 65.